สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหลังจากหายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ข้อแรกครับ เป็นร้อนในเต็มปากเลยนะครับ แล้วก็สองคือไม่ค่อยสบาย ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ ผมเองก็แพ้แดดเรียบร้อยครับ ร้อนแบบเหี้ยๆจนแบบหัวจะระเบิดมาก เป็นกึ่งๆไมเกรนเลยอะมันร้อนมากนะครับ แล้วก็สามคือผมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมก็ใช้โควต้าพักผ่อนสงกรานต์ผมในการที่จะไป อยู่กับครอบครัวนะครับ ในวันสำคัญของที่บ้าน ก็เป็นวันที่อาจจะ เศร้าๆหน่อยนะครับ แต่ก็ต้องไปอยู่เป็นกำลังใจกันในครอบครัวก็เลยทำให้ไม่สามารถพูดถึงคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมาได้นะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ฟุตบอลมันแปลกประหลาดกันเยอะเนาะนะครับ ทั้งบอลอังกฤษนะครับ อย่าง เอฟ เอ คัพนี่เมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ ใครดูก็ว่า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นยิ่งใครคิดว่าจบครึ่งแรกปุ๊บกูนอนดีกว่า ตื่นมาคงงงว่าอ้าวทำไมเป็นจุดโทษล่ะครับ ก็หรือว่าใครครึ่งแรกไม่ได้ดูกำลังขับรถกลับบ้านจากการ เอ่อเติมเชื้อเพลิงอยู่แล้วก็มาดูที่บ้านต่ออ้าวตอนขับรถกลับบ้านนั่งฟังผลงานมันนำอยู่ที่ว่าทำไมกลับมาบ้านมันคนละม้วนวะก็เดี๋ยววันนี้ครับจะมาลองพูดถึง เรื่องนี้กันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมคือทุกคนมองว่ามันมันเป็นมากกว่าเพียงแค่ผลการแข่งขันและมากกว่าคุณภาพของทีมและมากกว่าแค่การเป็นผู้จัดการทีมของเอริกเทนฮากและผมว่ามันมีหลายประเด็นนะครับก็ลองคิดไปเองดูไม่ได้พูดคุยกับใครไม่เคยมี วงในอยู่ที่อังกฤษนะครับไม่เคยรู้จักใครเลยแล้วก็ดูข้อมูลบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้นำมาเป็นหนึ่งในส่วนของการวิเคราะห์เน้นการคิดไปเองคิดเองอ่านเองคาดการเองถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมว่าข้อแรกนะครับที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นโอเคว่าถ้าเกิดมียุคใหม่ของตัวคุณ เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยที่เข้ามาเป็นบอร์ดบริหารซึ่งเขาก็ ไปวิ่งลอนดอนมาราธอนมาแล้วก็มาดูบอลต่อ <laughs> นะครับซึ่งแกก็โคตรเดือดเลยซึ่งดูแล้วแกคงเห็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่งข้างๆกับตระกูลเกลเซอร์ด้วยนะครับก็คือสิ่งสำคัญเนี่ยคือผมว่าข้อแรกคือมันเป็นทีมฟุตบอลทีมใหญ่ที่ ระบบโครงสร้างมันมันใหญ่เกินอ่ะนะมันมันพอมันใหญ่เกินปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มมีผลและเช่นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวแกนหลักของโครงสร้างที่ปรับยากหน่อยซึ่งตัว เซอร์จิมแรดคลิฟเองก็เข้ามาปรับบ้างแล้วนะครับเห็นแกเริ่มเปลี่ยนคนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ดึงคนใหม่เข้ามาแล้วมีเบราด้ามาใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวใหม่ที่มาจากเซาแธมป์ตันด้วยเนี่ยก็เป็นการปรับในเชิงโครงสร้างนะครับแต่ถามว่ามันจะทำให้ผลการแข่งขันหรือว่าฟอร์มการเล่นของทีมดีขึ้นไหมมันยังไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเกิดจะปรับโครงสร้างทีขนาดองค์กรใหญ่ในบ้านเราเนี่ยจะปรับโครงสร้างเปลี่ยนรูปแบบตามยุคและสมัยเนี่ยยังใช้เวลานานเลยจะหวังให้แมนยูปรับปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเก่งปั๊บเนี่ยมันคงยากก็ ข้อแรกคือเรื่องนี้ครับโครงสร้างสโมสรมันใหญ่มากมันทำให้ทีมน่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ยากนะครับข้อสองนะครับคือผมขออนุญาตคิดเองเออเองแบบ confirm เองว่าแม้ว่า ทีมชุดนี้เนี่ยจะไม่เปลี่ยนนักเตะสักคนเดียวเลยครับไม่เปลี่ยนใครออกเลยอันโตนี่ก็ยังอยู่มาคัสแรชฟอร์ดก็ยังอยู่ หรือว่า คนที่มันแปลกๆหน่อยยังอยู่เนี่ยอารอนวานบิซาก้าที่พาทีมเสียจุดโทษแล้วก็มาเกือบจะซวยอย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่า เปลี่ยนโค้ชคนไหน ก็อาจจะไม่ทำให้ทีมชุดนี้เก่งขึ้นถ้าเกิดปรับเปลี่ยน mindset และระบบโครงสร้างไม่ได้นะครับคือถ้ายึดนักเตะชุดเดิมเนี่ยแม้จะเป็นโค้ชใหม่ก็ตามแต่ ระบบทีมแบบนี้เนี่ยผมว่าก็ยังทำให้ทีมไม่สามารถเก่งขึ้นได้หรอกนะครับจะปรับจากเดิมเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง มาเป็น สี่ สาม สาม เล่น สาม ห้า สอง ห้า สี่ หนึ่ง ก็ตามแต่แต่มันตั้งแต่ชุดเดิมเนี่ยว่าเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเกิดยังไม่ปรับระบบ ก็ถ้าเกิดเอาขำๆเลยยุคของเฟอร์กี้เราไม่พยายามเปรียบเทียบเรื่องของผลงานนะแต่เปรียบเทียบเรื่องของโครงสร้างทีมคือเฟอร์กี้เขาก็เป็นคนที่ดูแลเบ็ดเสร็จทุกอย่างทำให้สามารถที่จะ control แผลบางอย่างได้แผลเล็กแผลน้อยที่เกิดขึ้นซึ่งผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดยุคนี้เนี่ยเซอร์อเล็กซ์ยังเป็นกุนซืออยู่เนี่ยแล้วเจอปัญหาเรื่องของโซเชียลมีเดียแกจะปิดห้ามปรามเด็กๆในทีมยังไงครับน่าจะหนักหน่อยก็ดูแล้วงั้นเนี่ยผมว่าแม้ว่าใครเป็นโค้ชเนี่ย ถ้าเกิดยังปรับเปลี่ยน mindset ไม่ได้ทีมก็จะไม่เก่งขึ้นแน่ๆครับผิดกับพวกอาร์เซนอลพวกเอ่อแมนซิตี้หรือว่าจะเป็นเชลซีก็ตามแต่เนี่ยคือโค้ชมาก็มีการเปลี่ยนแปลงในแบบนึง นักเตะแกนเดิมอยู่ผลงานแตกต่างชัดเจนอย่างเชลซีช่วงแรกนักเตะเจ็บเยอะก็เริ่ม drop ๆหน่อยตอนนี้พอชเองก็เริ่มจะมีอะไรมากขึ้นไปนับเกมล่าสุดกับซิตี้ที่แพ้ หนึ่งศูนย์ ท้ายเกมนะครับ <laughs> ก็อ่ะประมาณนี้ข้อสองผ่านไปครับข้อสามครับผมว่า ส่วนสำคัญคือทุกอย่างมันดูเก่าหมดเลยครับ คือพอเรามีความใหม่ในร่างกายเราเนี่ยใน mindset เราในความคิดเราแฟนบอลแบบเราเนี่ยแต่ทุกอย่างในทีมมันยังเป็นความเก่าอยู่เนี่ยมันก็คงจะแตกต่างยากมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรยากนะครับถามว่าแมนยูสามารถใหม่ อะไรได้บ้างก็คงจะต้องเป็นไปตามยุคสมัยนะครับซึ่งตัวผู้บริหารเองก็เริ่มมาแล้วจริงเนี่ยแต่ผมว่ามันมีความเก่าอยู่เต็มที่เลยเอาลำพังแค่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็เก่านะครับคือชื่อบอกเก่าแล้วแถมระบบโครงสร้างอะไรบางอย่างก็ยังคงเป็นความเก่าอยู่ ดังนั้นเนี่ยความ tradition เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับอยู่แล้วครับมันคงเกิดขึ้นยากแต่ถ้าเกิดแต่ผมเชื่อว่าทีมปรับตามได้เปลี่ยนตามยุคสมัยได้แล้วก็จะไม่ล้มหายตายจากไปเหมือนทีมบรรดาทีมเล็กๆที่ มีความเก่าๆสูงแล้วก็สุดท้ายไปตามกาลเวลาแล้วก็ยกเลิกทำทีมพังไปอะไรเงี้ยแต่ว่าแมนยูจะไม่เป็นอย่างนั้นครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เงินมีแล้วก็ supporter มีแต่แค่ว่าไม่รู้ว่า supporter จะอยู่ยงคงกระพันขนาดไหนนะเพราะว่าบางกลุ่มที่เป็น รักแมนยูจริงก็ไปสร้างทีมใหม่กันแล้วอะไม่รู้ยังไงบ้างก็เดี๋ยวคง ดูกันอีกทีนึงนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้สุดท้ายครับสุดท้ายละ อ่าคิดว่า เอริก เทน ฮากนะครับ ทำทีมอื่นในอังกฤษ ก็จะไม่เก่งเหมือนกันอ่าผมไม่ได้มองว่าเทนฮากไม่เก่งกับแมนยูนะแต่ว่าเขาไม่ได้ มีความเหมาะสมต่อฟุตบอลอังกฤษด้วยอ่ะขำๆถ้าเกิดเทนฮากไปทำเวสต์แฮมไปทำวูฟไปทำคริสตัลพาเลซเขาจะทำไม่ได้นะครับเขาจะทำทีมให้เก่งไม่ได้ เขาอยู่อาแจ็กซ์เขาเก่งโอเคเขาเห็นบางเตะบางคนเก่ง ก็เอามาเล่นได้บางคนเก่งเข้าตาจริงลิซานโดมาร์ติเนสออกมาเจ็บอีกนะครับอันโตนี่มาก็โดนวิจารณ์เยอะผมว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เทนฮากน่าจะยังไม่เหมาะกับบอลอังกฤษจริงๆนะครับอ่ะคือทำไปทำเลสเตอร์ก็ไม่แน่ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า ดีกว่าคน ปัจจุบันที่ทำอยู่ไหมไอเอ็นมาเลสกาป่ะไม่แน่ใจ ไม่รู้เปลี่ยนโค้ชยังนะลืมไปแล้ว <laughs> แต่เลสเตอร์กำลังจะเลื่อนชั้นนะครับ แต่คือถ้าเกิดเทนฮากไปทำอาจจะแย่ก็ได้อ่ะประมาณนี้นะครับ ผมมองคร่าวๆกับแมนยู ที่เกิดขึ้นในช่วงแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมมองถูกไหม ก็เป็นการคิดเอง เป็นการคิดไปเอง แล้วก็เป็นการคาดการณ์เอง ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้านะครับ ประมาณนี้ครับ รอดูเกมต่อไปที่เหลืออยู่ว่าแมนยูจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ รอบชิง เอฟ เอ ครับมันเตะช่วงปลายเดือนหน้า ยี่สิบห้า พฤษภาคมก็ ไม่แน่ว่า หนึ่ง เดือนเต็มๆอาจจะกลับมาเก่งก็ได้นะ วันนี้อ่อนอากาศอยู่แต่แค่ไม่แน่ว่าเฮ้ยแชมป์เก่าอย่างกู หรือว่ารองแชมป์เก่าปีก่อน หรือว่าเคยเป็นแชมป์เมื่อ สอง ปีก่อนของกูเนี่ยเอาคืนได้เก่งได้ ก็ ว่ากันไปใน เดือนหน้านะครับ ส่วนในลีกเนี่ย โอกาสลุ้นอันดับ เจ็ด คงจะเหนื่อยหน่อยครับ แต่ก็ยังคงมีโอกาสอยู่เว้ยก็แอบเชียร์แอบปันใจแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของ ลิเวอร์พูลบ้างนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็เดี๋ยวอนาคตเขาจะไม่มีคล็อปแล้ว เดี๋ยวดูคลิปหน้าว่าถ้าเกิดถ้าไม่เป็นคล็อปเนี่ยอะไรบ้างที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่จะยังคงเดิมเป็นการคาดการณ์เหมือนเดิมเดี๋ยวว่าต่อคลิปหน้าครับ